ไม่ดูหนังกันเหรอรรจ๋ะขออนุญาตถามเรื่องภรรยะตอนนี้อยู่ในบ้านหนกลับมาไม่คุยหรอกอย่าคุยเลยก็พี่ก็ไปเยี่ยมทุกวันปไปเยี่ยมที่เรือนจำทุกวันที่เรือนจำเปิดก็ให้กำลังใจกันสภาพจิตใจตอนนี้ครับก็โอเคครับโอเคก็ปรับตัวได้ระดับหนึ่งเราก็แค่ทุกวันนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือแค่รอ รอให้ได้รับการตัดสินสักที mm hmm. อยากให้กระบวนการมันมันไปถึงขั้นตอนของการพิพากษาสักทีเพราะว่าเรามันคือมันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเอง mm hmm. แล้วเท่าที่ที่มีการไต่สวนมาไต่สวนคดีมาแล้วเราไปนั่งฟังเนี่ยเราเราก็ได้เห็นการเขาเรียกว่าสืบพยานโจทย์เนาะ mm hmm. สืบพยานโจทย์ไป80-90%เนี่ย การสืบพยายนโจทย์ไปไปประมาณสัก80-90%เรนี่ยเราไปนั่งฟังดูเราก็ได้คือจากที่เราไม่รู้เลยว่าว่าธอาาาธุรกิจนี้มันเป็นยังไงเราเราไม่รู้จักธุรกิจนี้มันเป็นยังไงเราไม่ได้รู้เรื่องเลย <S <s <illes> <S ไปนั่งฟังจนเริ่มรู้ว่ามันเออมันเป็นแบบนี้เหรอมันมันเขาทำกันแบบนี้เหรอแล้วกออ็คนที่มาเป็นมาเป็นพยายนโจทย์ประมาณ80เนี่ยก็ไม่มีใคร คือเขาน้องเขาเป็นจำเลยที่21อ่ะจริงจริงแล้วความเกี่ยวข้องกับกับคดีมันเหมือนกับคนที่ที่จะเกี่ยวข้องมันจะอยู่ระดับต้นๆกันแค่นั้นเองเพราะฉนั้นน้องเขาเขาก็เลยไม่มีพยานคนไหนที่พูดพาดทิ้งถึงเลยหรือว่าพยานคนไหนที่รู้จักหรือว่าเ,เกี่ยวข้องกับกับธุรกิจนี้อะไรเงี้ยแค่นั้นเองมันก็แค่เป็นภาพภาพในอดีตของเขาที่เขาเคยเขาเคยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า การเป็นสามีภรรยากับ,กบคนที่ทําธุรกิจในช่วงที่แม้เขาจะไม่ได้ไม่ได้ร่วมทําธุรกิจด้วยแต่ว่าช่วงหนึ่งก็คือเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแต่ว่าในการชใช้ชีวิตอยู่ในช่วงช่วงนัน้นเป็นช่วงที่ยังไม่ได้ถูกดําเนินคดีใช่ไหมครัตอนนั้นเขาก็เลยเขาก็เลยไม่มีใครรู้หรอกผมว่าตอนนั้นแม้แต่คนทําธุรกิจก็ไม่มีใครรู้ว่าผิดหรือถูก แม้แต่เราเไปนั่งฟังตอนนี้เรายังมองไม่ออกเลยมันผิดหรือมันถูกวะเนี่ยเรายังนั่งไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเออจนสุดท้ายก็คือสิ่งที่เราหวังที่สุดก็คืออยากให้กระบวนการยุติธรรมมันมันเกิดขึ้นสักทีม,มีการตัดสินทีซ,ซึ่งซึ่งจากที่ไปนั่งฟังมผมผมยังไม่เห็นว่าเขาทำอะไรผิดเลยอ,ะอ่ะสำหรับตัวน้องเขานะผมยังไม่เห็นว่าเขาไปเกี่ยวข้องตรงไหนเลยแค่นั้นเองมันผมว่ามันมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะอ่ะมันสิ่งที่ การกระทาสองคำก่อคฝาคำพูดก็คือผมบอกแล้วว่าในเมื่อผมเชื่อมั่นในตัวเขาแต่หน้าที่พิสูจน์มันต้องเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องพิสูจน์นะครับก็ความยุ่งยากของเขามันอยู่ตรงที่ว่าเขาถูกรวมกล่าวหาเขารวมถูกรวมมัดกระจุกเข้าไปในการกล่าวหาโดยที่โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาทําอะไรผิดเขาผิดตรงไหนแต่ว่า ถ้าจะบอกว่าเอา้าก็ก็กินใช้เสวยสุขผมว่าตรงนั้นมันต้องแยกให้ออกนะต้องแยกให้ออกว่า,าการการการใช้ชีวิตในตอนที่ยังไม่ได้ถูกดำเนินคดีในฐานะของคนที่เป็นสามีภรรยาเนี่ยสิ่งใดที่สามีให้ใช้หรือให้กินให้ใช้เขาเลี้ยงดูเนี่ยมันก็เขาเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าการได้รับการเลี้ยงดูจากสามีมันจะเป็นเรื่องผิดอะไรเงี้ยมัน,มน แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นก็คือเขาก็ต้องไปพิสูจน์อย่างแล้วว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทําผิดนั้นอะไรย่งเงี้ยซึ่งซึ่งเขาก็ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนนั้นอยู่นะครับ <shorter> <ogle> ผมว่าเท่าที่ผมไปเยี่ยมทุกวันเนี่ยมันมันก็เป็นสิ่งที่ที่เขายึดมัน่นแล้วก็ทําให้เขามีกําลังใจที่ดีแล้วก็มันไม่ใช่แค่กําลังใจสําหรับเขามันก็เป็นกําลังใจสําหรับผมด้วยที่ที่เรา เราก็ไปซึมซับตรงนั้นนะมันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าการที่เข้าไปเชื่อมั่นใครสักคนหนึ่งที่เราเชื่อว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดแต่หน้าที่พิสูจน์ก็อย่างที่บอกมันเป็นหน้าที่ของเขาเพราะนั้นความเชื่อมั่นในตัวเขาที่ผมที่ผมเข้าไปเนี่ยมันก็ต้องมันต้องมีอุปสรรคมีขวากหนามแล้วก็มีบ่วงเขาเรียกว่าคลื่นคลื่นที่มันซัดสาดมาโดนตัวผมนี่ที่ที่จะต้องฟกช้ำดำเขียวไปอ่ะซึ่งก็อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่ว่า ผลกระทบกับชีวิตผมมันก็เกิดขึ้นมาร่วมร่วมสองปีละซึ่งก่อนที่จะก่อนที่จะมั่นใจที่จะเข้ามาร่วมชะตากรรมที่จะร่วมชะตากรรมที่ไม่ได้ก่อแล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้ก่ะแต่ว่าความเกี่ยวข้องมันไปเกี่ยวข้องโดยที่ผมว่ามันเป็นวิบากกรรมคิดซะว่ามันเป็นวิบากกรรมเพราะนั้นเนี่ยในเมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเขาถ้าถ้าเรามาอยู่ข้างเขาแล้วใครจะอยู่ถูกไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าผมปล่อยมือเขาแล้วเขาเขาจะสู้ยังไงแค่นั้นเองเราก็เลยมีความสุขว่าไม่เป็นไรเรายังอยู่ตรงนี้ส่วนตัวผมเองอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าได้นําเสนอข่าวกันไปว่าผมเกี่ยวข้องกับ,ก,บการฟอกเงินหรือว่าผมเกี่ยวข้องกับการจะเอารถคันนั้นไปขายมั่งไปอะไรมั่งผมก็ได้บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าการที่ผมผมพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วก,แวก็แล้วก็รอการพิสูจน์ตัวเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการพิสูจน์ว,ว่าอะไรผิดอะไรถูกเนี่ยผมว่า จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่รู้รู้อยู่แล้วว่าว่าอะไรผิดอะไรถูกเพียงแต่ว,ว่าเมื่อผมเข้าไปเกี่ยวข้องงนั้นผมแค่ต้องตอบให้ได้ว่าทําไมแค่นั้นเองซึ่งผมก็ตอบไปแล้วว่าทําไมแล้วการตอบของผมเนี่ยมันตอบมันตอบมาตั้งตั้งแต่ก่อนจะถูกแจ้งข้อกล่าวหามันตอบเหมือนเดิมทุกอย่างมาตลอดอ่ะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแต่แล้วสุดท้ายก็คือไม่เป็นไรเราอยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้กระบวนการยุติธรรมเราก็เราก็หวังว่าความความบริสุทธิ์ของเรา พอแท็จริงที่มันเกิดขึ้นจริงสิ่งที่เราพูดไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันมันจะโปรเทคเราเองมันจะมันจะรักษาเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับก็คงเป็นช่วงที่มองในแง่ดีก็คือมันก็ได้รับรู้ว่าอย่างน้อยคําพูดว่าคนเราถ้าถ้าเชื่อมั่นแล้วก็รักใครสักคนหนึ่งก็ต้องก็ต้องสู้แล้วพิสูจน์ จับมือไปได้วยกันซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยผมก็บอกมาตั้งแต่วันแรกแล้วผมก็ก็กำลังพิสูจน์ได้เห็นว่าอย่างที่บอกฮะการกระทำมันสำคัญกว่าพูด,ด,ดพคือจริงๆจริงๆเป็น,เป,นเป็นการพิสูจน์รักแท้ไหมผมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องมผมทําเรื่องที่มันถูกต้องแล้วก็เป็นเรื่องที่คนคนนึงสมควรทําผมคิดว่ากลับกันถ้าผมเป็นคน ที่ที่ต้องที่ต้องโดนอย่างนั้นบ้างแล้วเขาอยู่ผมก็เชื่อมั่นเขาก็คงทําอย่างนี้ผมเชื่อมั่นว่าไม่เฉพาะผมผมไม่ใช่คนพิเศษอะไรขนาดนั้นหรอกผมเชื่อมั่นว่าพี่ๆนักข่าวเองหรือว่าประชาชนทั่วไปใครก็ได้มนุษย์มนุษย์ปุติชนทั่วไปสามัญชนทั่วไปที่ที่รู้ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรอะไรมันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยผมว่าก็ก็คงทําเหมือนกันกันกบผมแค่นั้นเอง ผมจะพูดว่าอย่างไงดีอะเอาเอาเป็นว่าผมเคยพูดผมเคยพูดแล้วก็ยืนยันคําเดิมก็คือผมไม่ไม่ได้คิดว่ามันจะกี่ปีผมไม่ได้คิดว่าคือผมรอแค่การพิสูจน์การตัดสินของศาลแค่นั้นเองตรงนี้ซึ่งพอถึงการตัดสินทุกอย่างแบบเนี้ยมันมันจะสําคัญกว่าการที่เราต้องมานั่งอธิบายบอกว่าเราเฮ้ hey, น้องมันไม่ได้ผิดน้องมันไม่ได้ทําคือตอนนี้รอให้ศาลท่านตัดสินดีกว่า พราะถ้าสารท่านตัดสินปั๊บเนี่ยมันจะอธิบายทุกอย่างไปหมดแล้วก็แล้วก็คําว่า10ปี20ปี2ปีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีความหมายเท่ากับคําว่าก, mm hmm. ก็ก็ผมเคยพูดแล้วว่าเวลาต่อจากนี้ไปเนี่ยคือผมใช้ชีวิตมาพอละ mm hmm. เพราะนั้นเวลาที่เหลือของชีวิตที่ที่ผมบอกว่าผมชีวิตที่เหลือผมให้เขาผมผมก็ก็ทำตามที่ผมพูดแค่นั้นเองสองปีกว่าใช่ครับ วันไหนที่วันไหนที่เขาไม่ปิดไม่ใช่วันหยุดอากัศเลิกไม่ใช่อะไรผมไปทุกวันครับลูกสาวผมครับเป็นไงบ้างลูกสาวตอนนี้ก็จบก็จบปัญญาตีไปเรียบร้อยครับเขาก็ทํางานลูกสาวของตัวใช่ภรรยาผมก็เขาก็อยู่กับลูกสาวเาก็อยู่ก็คือคือคุณแม่ของลูกใช้คำว่างี้ดีกว่าคุณแม่ของลูกผมเขาก็ยังอยู่ลูกผมก็ยังอยู่กับเขาใช่ไหมตัวส่วนตัวผมในแยกออกมาอยู่นานแล้ว อยู่นะแล้วแต่ว่าถามว่าผมยังเข้าไปมาหาสู่ยังโทรติดต่อยังดูแลกันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกต้องมันก็เป็นอย่างนี้มามันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเวลา10-20ปีก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเพียงแต่ว่าผมพี่ๆน้องๆนักข่าวจะสังเกตดูว่าผมผมเป็นคนเก็บตัวผมทางานแล้วแล้วก็ผมไม่ได้มีไม่ได้มีมีความเป็นแบบว่าไม่ถูกหรือว่าทําตัวแบบไม่ไม่ให้ความร่วมมือนักข่าวผมก็เป็นคนนอบน้อมแบบนี้ เพียงแต่ว่าผมเป็นคนชอบเก็บตัวไม่ค่อยเป็นข่าวแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอะไรบาง,างอย่างอย่างเช่นสมัยก่อนที่มันมีข่าวเรื่องเรื่องปาปะดลทิ้งลูกทิ้งเมียแบะเบาไม่เคยดูแลลูกผมมีข้อพิสูจน์อยู่แล้วว่าความเป็นจริงคืออะไรผมไม่แก้เพราะว่าการที่การท,ารที่การที่ผมโทรส่วนตัวคุยกับทางคนที่ออกมาให้ข่าวก็คือคนที่ออกมาให้ข่าวเป็นใครเป็นอดีตภรรยาเป็นอดีตแม่ยาย เป็นลูกชายของผมซึ่งลูกชายของผมเขาไม่รู้เรื่องผมก็แค่เอาหลักฐานให้ดูว่าลูกครับที่ท,ที่ที่เขาบอกว่าพ่อทิ้งตั้งแต่แบเบาะไม่เห็นหัวไม่อะไรเลยลูกดูรูปนะวิวัฒนาการของลูกที่พ่อเลี้ยงมามันเป็นแบบนี้แบบนี้จนลูกอายุเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราอธิบายแค่นั้นเองแต่ว่าสิ่งสําคัญที่สุดก็คือเขายังต้องรักเคารพแม่กับยายของเขายังต้องเป็นอย่างนั้นแค่นั้นเองเพราะนั้นการที่จะออกมาพูดเรื่องอะไรในครอบครัว ผมโดนไปแล้วอ่ะผมบอกว่าบ้านเราอ่ะมันเป็นเรื่องของกระแสข่าว uh huh. เวลาโดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าถ้าเราพูดไปแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นไปทาร้ายคนที่เรารัก uh huh. เป็นคนทำร้ายคนในครอบครัวมันก็มันก็วนเวียนอยู่แค่นี้องเงมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกก็คือมันไม่ได้มันไม่ได้ช่วยให้สถาบันครอบครัวของคนที่ได้ชมแข็งแรงขึ้น uh huh. อะไรเงี้ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าคนเราต้องรู้สึกแยกต้องต้องรู้จักแยกแยะว่า ว่าอะไรมันมันจำเป็นกับผู้เสพหรือไม่หรือไม่อ,ไมอะไรเงี้ยหรือว่ามันมันจะทำร้ายคนที่เรารักหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะนั้นถ้าเราโดนไปแล้วก็ไม่เป็นไรผมอยู่ตรงนี้มา20 30ปีผมว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมชอบให้ความจริงมันพิสูจน์ตัวมันเองผมไม่ชอบมานั่งโดยเฉพาะการแก้ตัวแก้ข่าวแล้วไปทำร้ายคนอื่นผมไม่ทำเรื่องของกระบวนการยุติธรรมตอนนี้เป็นขั้นตอนไหน ในเรื่องในเรื่องของแยกไปสองแยกไปสองส่วนนะของส่วนของน้องเนี่ยก็สืบพยานโจทย์อยู่สืบพยานโจทย์น่าจะ80% 90%เละพอสืบพยานโจทย์เสร็จปั๊บก็จะเป็นเรื่องของการสืบพยานจำเลยใช่ไหมฮะก็แล้วก็ศาลท่านก็ตัดสินแค่ไหนก็มาพูดถึงสืบพยานโจทย์ก็ปีกว่าย่างอย่างที่บอกพยานพยานจะเยอะแต่พยานที่มาแต่ละคนแต่ละคนก็ ท,ที่มานั่งฟังแล้วเนี่ยมัน,มนก็เป็นส่วนที่ที่เขาจะให้ข้อมูลในส่วนที่โจทย์เขาเตรียมมาครับในส่วนของของน้องก็คงต้องรอเรื่องการสืบพยานจนจบในส่วนของผมเนี่ยผมถูกแจ้งข้อกล่าวหาในส่วนของการข้อหาฟอกเงินอันเป็นคดีอาญาซึ่งคดีหลักของข้อของของข้อหาฟอกเงินอันเนี้ยมันเป็นคดีมาจากการช่อโกงคดีแรกถูกไหมครซึ่งในคดีแรกในสำนวนของดีไซไ์ที่ส่งไปให้ อายการก็คือผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแรกเลยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นและสิ่งที่ไปแตะไปเกี่ยวข้องคืออะไรก็คือการขับรถคันนั้นจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง,<ด>งเขาเชื่อว่าด้านแหละคือการปกปิดรั์ตั้งใจปกปิดทรัพย์ตั้งใจซึ่งเราก็ได้อธิบายตั้งแต่ขับรถแล้วว่าเราขับรถเพราะาว่าเพราะวันเราขับไงเจ้าของรถเขาผ่าตัดไส้ติ่งแตกไงเขาขับไม่ได้เราขับเสร็จแล้วก็คุญแจมาคืน<อ>ก็หมดหน้าที่เราแล้วไงเราก็ทําแค่นี้ไง ซึ่งการแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินเนี่ยมันต้องแจ้งผู้ต้องหาหลักผู้ต้องหาหลักก็คือผู้ต้องหาที่หนึ่งในคดีช่อโกงเขายังไม่แจ้งข้อกล่าวหาคนเหล่านั้นเลยตอนนี้ยังไม่แจ้งคนที่แจ้งโดนเขาแจ้งเรื่องข่าวฟอกเงินผมคนเดียวโดนผมก็ไปรายงานตัวทุกเดือนเนี่ยเกือบ2ปีแล้วเนี่ยเกือบเกือบสองปีแล้วเนี่ยงานการผมอย่างที่รู้ว่าอย่างชี้ตตามข่าวอยู่ก็จะเห็นว่าละครผม ถามว่าผลกระทบยังไงบ้างก็อย่างเห็นผมไปซ้อมละครเวทีเรื่องที่รัชดาลัยนะจนถแถลงข่าวไปเรียบร้อยสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนตัวผม oh. อะไรเงี้ยหรือหรือละครที่ผมถ่ายไปหลายๆเรื่อง4ี่หคิวแล้วสุดท้ายก็ต้องรีชูดใหม่เปลี่ยนตัวหรือทุกวันนี้ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้จัดก็ยังโทรว,ว่าจบหรือย,อยังเรื่องของผมจะได้จะได้ให้ทํางานต่อเพราะว่าผู้ใหญ่เมตตาผมตลอด <Okay. S 1> ผมผมทำงานมา2030ปีผมไม่เคยขาดงาน เราเราจะเจอกันตลอดแต่ว่าเราอาจจะคุยกันน้อยเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยคุยกับคือเราทักทายยกมือไหวเราเจอผมเชื่อว่าผมน่ารักกระสื่อนะแต่ว่าผมเป็นคนไม่เก็บตัวผมขี้อายมไม่ค่อยคุยกับสื่อ,อนั้นเองผมจะคุยเฉพาะเรื่องที่ที่อยากอยากที่มันจําเป็นที่มันเอ่ออะไรเงี้ยเพราะฉนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยเราไม่ใช่วัยรุ่นที่มันจะเป็นกระแสข่าวที่มันมี คนซุปแบบเล่นอะไรเงี้ยเออเราไม่ใช่อย่างเงี้ยเราก็เลยไม่คุยใช่ใช่เราก็เลยไม่ได้นั่นแต่ทีเนี้ยอย่างที่ผ่านมาบันกระทบกับชีวิตผมก็คือ2ปีก็คือไม่ต้องไม่ต้องทำงานแล้วจะมีงานก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับเป็นงานหนังต่างประเทศจะเป็นส่วนใหญ่ครับผมคิดว่ามันเดี๋ยวมันก็ต้องจบฮะเดี๋ยวก็ต้องจบเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะว่าขั้นตอนของการเกิดเรื่องต่างๆเนี่ยมันมีเลกคอร์ดเป็นหลักฐานกันหมดะว่าใครทําอะไรที่ไหนอย่างไรและทําเพื่อเจตนาอะไรโดยที่มีพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลและพยานที่มันเป็นหลักฐานทั้งวงจรปิดทั้งอะไรทพ้งมนีมันมีหมดนะมันมีครบหมดเพราะว่าเราทาอย่างผมทําอย่างทุกอย่างอย่างบริสุทธิ์ใจและเปิดเผยแค่นั้นเองครับเ <Okay. S 1> พราะนั้นเราก็ก,ก็แค่ว่าโอเค ในเมื่อเจ้าหน้าที่เขามีหน้าที่กล่าวหาเราก็มีหน้าที่ไปแก้ข้อกล่าวแค่นั้นเองเขาก็ต่างคนต่างหน้าที่คดีมันไมใช่วิธีการกล่าวหาไว้ก่อนก็มันเป็นเช่นนั้นแหละก็คงเหมือนกันนะเหมือนอย่างที่เราเห็นหลายๆหลครั้งที่ผ่านมาเขาก็บอกเขาก็ทำตามหน้าที่เขาเราก็ไปทําตามหน้าที่เราถึงเวลาที่อย่างเช่นน้องเนี่ยเขาติดมา2ปีกว่าก็คงเหมือนอย่างเบนเลสซิ่งเงนี้ เขาติดไปกี่ปีพอสุดท้ายตัดสินออกมาเขาผิดเขาไม่ได้ผิดอะไรเขาก็รอดเขาก็นั่นแหละครับก็ชีวิตเขาก็เสียไป4ี่หปีเหมือนกันเอาง่ายๆเลยน้องเนี่ยก็ตอนนี้2ปีกว่าเขาก็เสียไปแล้วเขาอยู่ภายในเงินจำา2ปีกว่าถ้าตัดสินมาว่าเขาไม่ผิดก็เสียนั่นแหละก็เสียเวลาไปส่วนผมยังไม่ได้ถูกตัดสินอะไรถูกแจ้งก้อหาแล้วอายการยังไม่ส่งฟ้องด้วยนะยังไม่ได้ส่งผมก็ไปในงานกับอายการตลอดอายการก็ยังไม่ส่งฟ้องเพราะนั้น ผมก็จะอยู่ตรงนี้เหมือนถูกจองจําอยู่ในตรงนี้ไปตรงไหนก็ไม่ได้แต่ผมผมผมไม่ได้รู้สึกว่าเวลาผมไปเจอสื่อใครถามผมแล้วผมจะอายที่จะที่จะไม่ตอบหรือว่าจะอายที่จะบอกว่าผมไปเรือนจําทุกวันไปเยี่ยมแฟนผมไม่ไอายเลยที่จะบอกว่าแฟนผมอยู่ในเรือนจําเพราะว่าตราบใดก็แล้วแต่ที่ที่เขายังผมยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าบริสุทธิ์ได้ผมไม่รู้สึกว่ามันจะต้องอายเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้ทําอะไรผิด รัวไม่เสร์ก่อนนะครับ